ผมมีความสุข ที่จะบอก กับพวกเราทุกคนว่า หนังสือทั้งหมดที่ผมได้ เรียบเรียงและเขียนขึ้น จากการถ่ายทอดระบบจิต ที่ เป็นประสบการณ์ที่ล้ำลึกจากจักรวาล จะเป็นเสมือน ลายแทง หรือกุญแจในการไขรหัสลับของชีวิต และแน่นอนมันคือกระบวนการของการ ค้นพบ รหัสลับหรือกุญแจที่เราจะสามารถ ไขปริศนา ความเร้นลับของจักรวาลผ่านชีวิตของเรา ค้นพบความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จ ได้อย่างไร้เทียมทาน และนี่คือส่วนหนึ่งของ งานเขียนของผมกว่า หกเจ็ดสิบ เล่มที่พูดถึง การถ่ายทอดพลังความรู้ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่เริ่มต้นที่หัวใจของพวกเราทุกคน